ในเรื่องการตัดมือนั้น คุณไม่คิดบ้างหรือครับว่ามันรุนแรงมากเกินไปสำหรับคนที่ขโมย ให้ผมได้บอกสิ่งหนึ่งกับคุณนะครับว่า ไม่ได้ตัดกันส่วนตัวนะครับ แต่ว่าจะต้องถูกตัดแบบสาธารณะกันเลยตามกฎหมายอิสลาม แล้วทำไมต้องสาธารณะด้วย ก็เพื่อคนทั่วไปจะได้รู้ด้วยไงครับ คุณตัดมือไปสักคนหนึ่งส่วนที่เหลือก็จะหยุดปล้นขโมยกันไปเอง คุณมีความต้องการที่จะให้หยุดการปล้นขโมย หรือว่าคุณต้องการที่จะให้หยุดใช้ความรุนแรงหรือครับ คุณคิดว่ามันควรจะถูกนำมาใช้ในประเทศอินเดียเช่นเดียวกันหรือเปล่าครับ ทุกที่บนโลกนี้เลยครับ ไม่ต้องไปพูดถึงอินเดียเลย มันควรจะต้องนำมาใช้ทั่วโลกเลยครับเช่นนั้นแล้วคุณก็จะเห็นว่ามันได้ผล คุณบอกผมมาสักสิ่งหนึ่งครับถ้าไม่ใช้กฎหมายนี้แล้ว ผมขอถามหน่อยว่าประเทศไหนในโลกนี้ที่มีอัตราการลักขโมยน้อยที่สุดในโลก มีประเทศอิสลามหลายประเทศที่ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎนี้ แม้แต่ในปากีสถานก็มีการลักขโมยและปล้นขโมยกันมาก คุณไปบังกลาเทศก็มีการลักขโมยและปล้นขโมยกันมาก ที่ใดก็ตามที่กฎหมายนี้ถูกนำมาใช้ก็จะมีอัตราที่น้อยลงมา สิ่งที่ผมต้องการจะถามคุณก็คือ คุณต้องการจะหยุดการปล้นขโมย หรือคุณต้องการจะสนับสนุนให้มีการลักขโมยหรือครับทำไมหรอครับ แล้วก็แทบจะไม่มีใครปล้นขโมยเลยที่นั่น แต่ในที่นี้ผู้คนปล้นขโมยกัน ดังนั้นแล้วสิ่งที่คุณกำลังทำก็คือ คุณไปสนับสนุนให้พวกเขาปล้นกันต่อไป คุณจับเขาเข้าคุก1 เดือน หรือ2 เดือน แล้วพวกเขาก็ออกมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ปล้นต่ออีก ดังนั้นแล้วถ้าคุณต้องการจะหยุด ก็ต้องทำให้ผู้คนไม่ปล้นขโมยกัน แล้วก็จะไม่มีใครถูกลงโทษไปด้วยเช่นกัน กระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย คุณเข้าใจนะครับ กฎหมายนั้นเข้มงวดอย่างมาก จนทำให้คนไม่กล้าปล้นขโมยกัน แล้วถ้าคนที่จะข่มขืนได้รู้ว่าถ้าเขาข่มขืนใครไปแล้ว เขาก็จะถูกลงโทษประหารชีวิต เขาก็จะไม่กล้าข่มขืน เขาก็จะไม่คิดที่จะข่มขืนใคร ตามสถิติของประเทศอเมริกาแล้ว ปี 1990 จากบันทึกของ FBI ทุกวันนั้นจะมีการข่มขืนเกิดขึ้น 1,753 ราย และปี 1996 มีจำนวน 2,713 และปี 2006 มีจำนวนมากกว่า 2,000 ราย นั่นก็หมายความว่าทุก 32 วินาทีนั้น ได้มีการข่มขืนเกิดขึ้น 1 ราย และเราได้มาอยู่กันที่นี่เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงไปแล้ว อาจจะมีการข่มขืนเกิดขึ้น 50 รายไปเรียบร้อยแล้ว ในประเทศอเมริกาตั้งแต่เรามาอยู่กันที่นี่ และสถิติได้บอกว่าจากจำนวนการข่มขืน มีเพียง 16%ที่ได้ถูกรายงานมา และจาก 16%นี้มีเพียง 10%ที่ได้ถูกจับ นั่นคือ 1.6%ถูกจับ และจากผู้ที่ได้ถูกจับกุม 50%ได้ถูกนำตัวไปพิจารณาคดี นั่นก็หมายความว่า 0.8%ได้ถูกนำตัวไปพิจารณาคดี นั่นก็หมายความว่าคุณไปข่มขืนใครมา 125 ราย โอกาสที่คุณจะถูกจับนั้นมีเพียงแค่หนึ่งครั้ง น่าลองดูนะครับ และจากจำนวนดังกล่าวนั้น 50%ศาลก็จะกล่าวว่าเขากระทำผิดเป็นครั้งแรก ก็ให้ปล่อยตัวไป ถึงแม้ว่ากฎหมายจะกล่าวว่าจะต้องถูกจำคุก 7 ปีในคดีข่มขืน คุณไปข่มขืนมา 125 ครั้ง คุณเพิ่งจะมาถูกลงโทษ และอีก 50%ศาลก็จะบอกว่าให้เขารอลงอาญา1 ปี คิดดูก็แล้วกันนะครับ คุณไปข่มขืนมา 125 ครั้ง โอกาสที่คุณจะถูกจับมี1ครั้ง และนั่นก็เป็นการรอลงอาญา1 ปี ใครอยากจะลองกันบ้างไหมครับ แต่ถ้าคุณรู้ว่าถ้าคุณไปข่มขืนใคร แล้วคุณจะถูกประหารชีวิต 100%แบบนี้ก็จะไม่มีใครคิดที่จะไปข่มขืน การข่มขืนเป็นสิ่งที่ดี นอกจากว่าคุณจะบอกว่าตำรากฎหมายของผมในความเข้าใจของผม ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไปโฆษณาในหนังสือพิมพ์ได้เลย โอเค ข่มขืนผู้หญิงทำไปได้เลย ถ้าอย่างนั้นผมก็จะเข้าใจคุณได้อีกแบบไปเลย ท่านครับ ถ้าผู้ชายและผู้หญิง มีความสัมพันธ์ทางเพศกันด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่าย เช่นนั้นแล้วตามกฎหมายอิสลาม ชาริอะห์มีบทลงโทษอย่างไรครับ ถ้าเขามีเพศสัมพันธ์ด้วยความยินยอม เช่นนั้นเขาก็จะเป็นสามีภรรยากัน อย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าคุณบอกว่ายินยอมกันเพื่อที่จะสนุกมีความสุข และทำให้สังคมเสื่อมทรามเช่นนั้นแล้วกฎหมายอิสลามก็ไม่ยินยอม แต่ถ้าคุณบอกว่ายินยอมกันโดยจะเป็นสามีภรรยากัน อย่างนั้นก็ไม่ใช่ปัญหา อย่างนั้นก็ไม่มีใครมีสิทธิ์ไปหยุดพวกเขา พวกเขาสามารถยินยอมกัน และจะไม่มีใครมีสิทธิ์ไปหักห้ามพวกเขา แต่ถ้าพวกเขากล่าวว่าเราแค่มาสนุกสนานมีความสุขกัน หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไป ถ้าอย่างนั้นแล้ว พวกเขาก็จะเปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อยๆ ซึ่งสิ่งดังกล่าวนี้เป็นเรื่องธรรมดาเลยในโลกตะวันตก ในโลกตะวันออกของเรานั้นผมไม่ต้องการให้น้องสาวหรือพี่สาวของผม เปลี่ยนคู่นอนไปทุกคืน ผมไม่ต้องการอย่างนั้นนะครับ ผมไม่ต้องการให้ภรรยาผมไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เปลี่ยนคู่นอนตลอด นี่คือวัฒนธรรมของเรา ในความเป็นจริงแล้ววัฒนธรรมตะวันตกนั้นมันทำให้สังคมเราเสื่อมทราม ด้วยเหตุนี้เองอิสลามจึงไม่ยอมรับในสิ่งดังกล่าว ถ้าคุณต้องการจะใช้ชีวิตอย่างนั้น ก็ให้แต่งงานกัน จะไม่มีใครไปหักห้ามคุณ คุณยินยอมแต่งงานกัน แล้วก็อยู่กันไป และถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น คุณก็สามารถหย่าร้างกันได้ คุณก็สามารถหย่าร้างกันได้และไปแต่งงานกับคนอื่นไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าว่าอยู่ด้วยกันโดยไม่แต่งงาน อย่างนั้นก็จะเปลี่ยนคู่นอนกันไปเรื่อย ฉะนั้นอิสลามไม่ยอมรับครับ เพราะมันเป็นการทำให้สังคมเสื่อมทราม ดังนั้นแล้วผมจึงบอกว่าถ้าคุณทำให้สังคมเกิดความเสื่อมทรามแล้ว คุณก็จะต้องถูกลงโทษ และสิ่งดังกล่าวนี้มีทุกศาสนา ไม่ใช่มีอยู่แค่ในอิสลาม ดร.ไนท์และอะไรคือบทลงโทษ อะไรคือบทลงโทษ สิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้ามีใครไปผิดประเวณี การลงโทษจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีพยาน4 คน และเราก็ไม่มีพยานยืนยัน เราก็ไม่สามารถไปลงโทษใดๆเขาได้ และถ้ามีใครไปกล่าวอ้างว่าผู้หญิงคนนี้ ไม่ดี ผู้ชายคนนี้ไม่ดี พวกเขาผิดประเวณีกัน เช่นนั้นแล้วเขาก็จะต้องนำพยานมาให้ได้4 คน ถ้าเขานำพยานมาได้4 คน เช่นนั้นแล้วตามกฎหมายอิสลามนั้นบทลงโทษก็คือขว้างจนตาย ซึ่งก็มีอยู่ในหลายศาสนาเช่นกัน มันไม่ได้มีอยู่ในอิสลามอย่างเดียว มันมีอยู่ในศาสนาคริสต์และยูดาห์ด้วยเช่นกัน ลองอ่านไบเบิลดูสิครับ ผู้ที่ผิดประเวณีนั้นจะต้องถูกขว้าง มันไม่ใช่กฎหมายใหม่อะไร มันมีอยู่ในศาสนาของพวกเขา แต่พวกเขาไม่นำมาใช้เอง พวกเขาไม่ปฏิบัติตาม แต่ในอิสลามนั้น คุณจะต้องมีพยาน4 คนก่อน และถ้ามีใครไปกล่าวหาว่าชายหญิงคู่นี้ไปผิดประเวณีกันมา และถ้าเขาไม่สามารถนำพยานมาได้4 คน เขาเองก็จะต้องถูกเฆี่ยนไป10 ครั้ง เพราะว่ามีบ่อยครั้งด้วยกันที่ได้มีการกล่าวหากันว่าหญิงคนนี้ไม่ดีชายคนนี้ไม่ดี ถ้าคุณไปกล่าวหาผู้หญิงคนใดในเรื่องความบริสุทธิ์ของผู้หญิง ตามที่ได้มีกล่าวไว้ในสุเราะห์นูรบทที่24โองการที่4และถ้าคุณไม่สามารถนำพยานมาได้4 คน คุณก็จะถูกเฆี่ยนไป10 ครั้ง นั่นก็หมายความว่าคุณไม่สามารถในสังคมเรา คุณไม่สามารถที่จะไปกล่าวร้ายผู้หญิงคนใดก็ได้ คุณจะไปเรียกชื่อหล่อนแบบไหนก็ได้ แล้วคุณก็รอดไปได้ แต่ในกฎหมายอิสลามนั้น ถ้าคุณไปกล่าวร้ายหญิงคนใด และไปเรียกหล่อนด้วยบางสิ่งบางอย่าง และถ้าคุณไม่สามารถพิสูจน์ได้ คุณไม่สามารถนำพยานมา4 คนได้ เขาก็จะถูกเฆี่ยนไป10 ที นี่คือบทลงโทษที่จะได้รับในสังคมเรานั้น ไม่ว่าจะเป็นในอินเดียหรือประเทศตะวันตก คุณจะไปกล่าวร้ายผู้หญิงกันแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ แต่ในทางกฎหมายอิสลามนั้น ถ้าคุณกล่าวร้ายผู้หญิงคนใดแล้วในเรื่องความบริสุทธิ์ของนาง โดยไปใส่ร้ายนางว่าไม่บริสุทธิ์หล่อนนั้นเสียความบริสุทธิ์ และถ้าคุณไม่สามารถนำพยานมาได้4 คนก็จะต้องถูกเฆี่ยนไป10 ที และเช่นเดียวกัน ถ้าใครบางคนทำกันส่วนตัว แล้วก็ไม่มีอะไรมายืนยัน ในโลกนี้ก็จะไม่มีบทลงโทษอะไร แต่เขาจะไปถูกลงโทษในโลกหน้า หมายถึงถ้ามีใครตกลงปรงใจกัน แล้วทำกันส่วนตัว ก็ถือว่าเขานั้นฝ่าฝืนกฎหมายอิสลาม เขาได้ฝ่าฝืนกฎของผู้สร้าง แต่ในโลกนี้นั้นเขาจะไม่ได้รับการลงโทษใดๆ เพราะว่าไม่มีพยานมาสี่คน แต่เขาจะไปถูกลงโทษในโลกหน้า เนื่องด้วยเหตุนี้เองจึงไม่เคยเลย ในหะดีษบทใดของคำกล่าวของท่านศาสนทูตในประวัติศาสตร์อิสลาม หมายถึงตั้งแต่สมัยท่านศาสนทูต สมัยเหล่าสาวก ที่จะมีหญิงคนใดถูกขว้างจนตาย นอกจากหล่อนนั้นสมัครใจมาเอง หล่อนนั้นสมัครใจมาหาท่านศาสนทูตเอง จากนั้นก็กล่าวว่าฉันได้ผิดประเวณีมา ได้โปรดลงโทษดิฉันด้วยเถิด ท่านศาสนทูตก็บอกว่าไปก่อนเถิด และหล่อนก็มาอีกและก็มาอีกครั้ง จากนั้นแหละจึงได้มีการลงโทษ ไม่มีหะดีษคำกล่าวของท่านศาสนทูตว่าได้มีการกล่าวหาคนใด แล้วก็คนนั้นจะถูกลงโทษ แต่มันคือตัวสตรีเองที่ได้สำนึกผิด และได้มาหาท่านศาสนทูต และบอกว่าฉันได้ผิดประเวณีมา ได้โปรดลงโทษฉันด้วยเถิด เพื่อลบล้างบาป ศาสนทูตจึงบอกว่าให้ไปเถิด และหล่อนก็ได้มาอีก จากนั้นศาสนทูตจึงลงโทษ และท่านศาสนทูตได้กล่าวว่าการสำนึกผิดของหล่อนนั้น ถ้าได้ถูกนำมาแบ่งปันให้กับชาวมาดีนะห์แล้ว มันก็จะทำให้ทุกคนบริสุทธิ์เลย นั่นก็หมายความว่าท่านศาสนทูตนั้นยกย่องนาง นั่นก็คือนางได้ทำบาปมา แล้วนางก็ได้สำนึกผิด และมาหาท่านศาสนทูตได้บอกให้ลงโทษตัวนาง เพื่อว่าตัวนางนั้นจะได้มีชีวิตที่ดีในโลกหน้า และเมื่อท่านศาสนทูตได้เลี่ยงที่จะไม่ลงโทษ แล้วก็เลี่ยงอีก แล้วก็เลี่ยงอีก จากนั้นท่านจึงลงโทษนาง แล้วได้กล่าวว่าการสำนึกผิดของหล่อนนั้นได้ถูกตอบรับ ดร.ไนท์ และนั่นหมายความด้วยหรือไม่ว่าจะต้องมีพยานสี่คนในกรณีของการข่มขืน ไม่ครับ นี่มันคือความเข้าใจผิดครับ การผิดประเวณีนั้นมันกระทำด้วยความสมัครใจของทั้งสองฝ่ายจึงต้องมีพยาน ส่วนในกรณีของการข่มขืนนั้น อาจจะใช้หลักฐานทางการแพทย์และอาจจะมีหลักฐานแวดล้อมอื่นๆ ถ้าการข่มขืนนั้นยังต้องใช้พยานสี่คน อย่างนั้นทุกคนก็จะไปข่มขืนกันแล้วเหรอครับ เพราะพวกเขาก็จะไปที่ปิดล็อกประตู แล้วก็จะไม่มีพยานอะไรให้ได้มาเห็น ดังนั้นจึงสามารถใช้หลักฐานแวดล้อมต่างๆ หลักฐานทางการแพทย์ก็เพียงพอที่จะใช้พิสูจน์ได้ และถ้าได้มีการพิสูจน์แล้ว ก็ไม่มีความจำเป็นต้องมาใช้พยานสี่คน เพราะมันเป็นการกล่าวอ้างที่มีต่อตัวผู้หญิง ซึ่งได้ถูกกระทำโดยใช้กำลังบังคับโดยใครบางคน ส่วนในกรณีของผิดประเวณีนั้น ทั้งคู่ทำด้วยความสมัครใจกัน ดังนั้นจึงต้องมีพยานสี่คน แต่ถ้ามีใครไปใช้กำลังบังคับสตรี และไปข่มขืนนาง เช่นนั้นแล้วหลักฐานแวดล้อมต่างๆ หลักฐานที่ถูกกฎหมายต่างๆ หลักฐานทางการแพทย์ต่างๆ เช่นนั้นก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ถ้าได้มีการพิสูจน์โดยปราศจากข้อสงสัยใดๆแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องใช้พยานสี่คน